สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้เนี่ย เดี๋ยวช่างบอยนะจะมารีวิวตัว Label Printer นะฮะ Label Printer ที่ ไว้สั่งงาน ผ่านมือถือนะครับ หาจองลองรองรับ Wi-Fi นะครับผม ตอนนี้สั่งมาจากจีนนะบ้านเราไม่มีขายนะฮะ ก็ ลองมาทดสอบกันดูว่า อ่าของจีนจะจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า เคยผมเคยมีนะตัวของ Brother อ่าตัวใหญ่นะแต่มันไม่ค่อยสะดวกครับเวลากด พิมพ์เนี่ยมันลำบาก อ่าผมอยากได้ที่เป็นกดพิมพ์ในมือถือมันจะสะดวก อ่าเดี๋ยวเรามาไม่แน่ใจว่าแอปตัวแอปมันนะจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนนะครับผม ตอนนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ยี่ห้อ ซุปแวนนะป่ะอ่า รุ่นนะครับ ที ห้าสิบ Pro อ่าตอนนี้รุ่น ที ห้าสิบ Pro นะ อ่าคราวนี้เพิ่งมาถึงเลยนะครับ ก็จะมีแถมพวก อ่า ตัว กระดาษนะกระดาษมันครับ อันนี้เป็นกระดาษสำหรับติดติดลาเบลของพวกสายต่างๆนะฮะ ขนาดก็ ยี่สิบห้า มิลคูณสามสิบแปดมิล แล้วก็ สี่สิบ มิลครับผม จำนวนก็ประมาณหนึ่งร้อยนะ อ่าเขาบอกว่าได้หนึ่งร้อยแผ่น ในนี้นะครับผม อ่าประมาณนี้ เป็นเหมือน ลาเบลติด เป็นลาเบลติดตัวสายนะครับ อ่าเป็นแบบนี้เลย เนี่ยแล้วเราก็ลอกออกปุ๊บไปติดสายเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้แกะตัวเครื่องก่อน ไม่แพงครับตัวนี้พันกว่าบาท ใครว่าแพงนี่ก็ก็ไม่ถือว่าแพงนะพันกว่าบาท อ่า นี่นะครับรุ่น ที ห้าสิบ Pro นี่เป็นคู่มือนะครับคู่มือเป็นภาษาจีนเลย อ่าสแกนแอปนี่เดี๋ยวสแกนแอปตัวนี้นะครับรองรับทั้ง iPhone และ Android นะครับ เรามาโหลดแอปกันก่อน เดี๋ยวเราโหลดแอปนะครับ อ่า ดาวน์โหลดครับ <coughs> เป็นไฟล์ เอ พี เค นะฮะ อ่า มันไม่มีในใน App Store นะ กับใน อ่า Play Store นะครับ ต้องดาวน์โหลดต่อไป ขนาดก็ หกสิบสาม เมกนะฮะ โดยประมาณ อ่ะ เรามาดูปล่อยมันโหลดไปครับ อ่ะ ภาษาจีนหมดเลยครับ ไม่รู้เรื่องครับ อ่า อันนี้เป็นสายชาร์จนะ แถมสายชาร์จมาให้ อ่า เป็น Type C นะครับ อ่า หัวเป็น Type C อันนี้ตัวเครื่องนะ นั่นกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่า ขนาดกระทัดรัดครับ ประมาณฝ่ามือ อ่า กระทัดรัด มีสายรูคล้องสายนะ แต่มันไม่แถมมาให้นะ สายไม่ได้แถมมาให้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดนะ รุ่นที่ ห้าสิบ โล ห้า วัตต์ สอง แอมป์ อ่า ปิดเปิดเครื่อง เปิดยังไง อ่า เปิดอย่างนี้นะครับ กดลง เปิดเครื่อง เดี๋ยวมาใส่อันนี้กันก่อนใส่ยังไง ผมก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะฮะ ไม่ ใน ในไทยไม่เห็นมีใครใช้นะ อ่า มันต้องออกยังไงเอ่ย อ่า ดูตามรูปนะครับ อ่า แบบนี้ เอาหัวลงแบบนี้ อ่า ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ปิด อ่า อ่า เดี๋ยวก่อน หมุน หมุน หมุนเข้ากัน ดึงมานิดนึง อ่า อย่างนี้นะครับ แต่กดเปิดเครื่อง อ่า กดค้างไว้เพื่อเปิดนะฮะ แต่เราไปดูแอปก่อน แอปเสร็จแล้ว ติดตั้ง ชื่อว่า Suprint ครับ Suprint Suprint ขอให้มีภาษาอังกฤษนะ ถ้าภาษาจีนก็ แปลกันชิบหายไวป่วงไล่นอน เปิดครับ เอาภาษาไทยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองฝั่งอะไรไม่รู้ เห็นด้วยครับ อ่า เป็นภาษาไทยนะครับ กด เชื่อมต่ออุปกรณ์ครับ อนุญาต อนุญาต อ่า มันเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ อ่า เจอเลยนะครับผม อ่า คลิกปุ๊บเจอเลยกดเชื่อมต่อครับ อ่า จับคู่ อ่า เชื่อมต่อสำเร็จนะครับผม อ่า นี่เป็นคำแนะนำ อ่า คำแนะนำนะ เมนนวลมัน อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ภาษาไทยนะ โอเคเลย อันนี้พวกแม่แบบ อ่า นี่นะครับ แม่แบบของเรา ก็เป็นขนาด ขนาดตัว มันจะบอกขนาดของ กระดาษนะ ของเราเป็น ยี่สิบห้า สามแปด สี่สิบ อ่า เราก็ไปเลือก ยี่สิบห้า สามแปด สี่สิบ นี่ของเราเป็นสีเหลืองนะครับ อ่า แม่แบบ กด ดับเบิลคลิกเพื่อพิมพ์ อ่า มันมีแสดงผลครับแบบนี้ แบบ อ่า แบบตั้งทั้งคู่หรือก็ หรือแบบ อ่า กลับหัวกันนะ เวลาพับปุ๊บ อ่านได้ทั้งสองด้านนะครับ แบบชิดซ้ายชิดขวานะครับ ผมเอาแบบนี้แล้วกัน อ่า มันมีอันนี้ตั้งอะไรเนี่ย เอาเหมือนกันแล้วกันตัวนี้นะครับ ขนาดตัวอักษร อ่า ลองพิมพ์ดูครับ เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหก หกแปด จุดหนึ่งจุด เก้าเก้า อ่า เป็น ไอ พี นะครับผม อ่า มันจะออกมาแบบนี้นะครับ ไอ พี ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวแก้ตัวใหญ่ดีกว่า จะสวยหน่อย อ่า แบบนี้นะครับ อ่า มีอะไรอีกให้เล่นอีก อ่า นี่ตัวอย่างนะครับ อ๋อ เป็น รู้สึกจะทำสำเนาครับ พิมพ์เรื่อยๆอย่างเงี้ย อ่า พิมพ์อย่างงี้เรื่อยๆ นี่เป็นสำเนานะครับ อันนี้ อันนี้ไม่เอา ลบลบนะครับ มีใส่สัญลักษณ์ได้ด้วยนะครับ หมายเลขอะไรเนี่ย อ๋อนี่ อ๋อมีหลายอย่างนะ option มันนะครับ มีนำเข้าไฟล์ Excel ก็ได้นะครับ ไฟล์ Excel นำเข้านะฮะ Barcode คิว อาร์ โอ้ได้หลายอย่างนะฮะผม อ่ะเดี๋ยวผมลอง print ไอ พี อย่างนี้ก่อน กด print แล้วครับ ทั้งหมดช่วงมีตั้งอะไรตกลงไปก่อนนะ อ่าพิมพ์นะครับ อ่ามาแล้วนะครับผม อ่ามาแล้วกดตัดได้เลยครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็แกะออกมา แกะออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้เราก็พับ เอาไปติด อ่าติดสายนะครับสมมติ อ่าติดสายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็พับตัวนี้ลงมา แล้วก็พับอีกด้านหนึ่ง อ่าแบบนี้นะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะบอกว่า ไอ พี ตัวนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งกลับด้าน นี่ครับ อ่าอย่างนี้นะฮะซ้ายขวาอ่าก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับอ่าขนาดเล็กกระทัดรัดดีนะครับ แล้วก็พิมพ์การพิมพ์เนี่ยพิมพ์ได้หลายรูปแบบนะครับอ่าเดี๋ยวจะลองพิมพ์ตัวเป็นผมสั่งมาอีกตัวเป็นกระดาษที่เป็นแบบนี้นะฮะอ่าเป็นแบบคล้ายๆเป็นแผ่นป้ายนะอ่าแบบนี้นะครับ ซึ่งจะไม่ใช่แบบลาเบลแบบนี้นะครับ แบบนี้เดี๋ยวลองมาลองพิมพ์แบบนี้กันดู เป็นเหมือนพิมพ์รหัสพิมพ์ป้ายชื่ออะไรพวกนี้ครับ อ่าเอาตัวนี้ออกก่อน กระดาษมันจะเป็นตัวนี้รู้สึกจะเป็น กระดาษเหนียวพอสมควรนะ เหนียวอยู่ เป็นเหมือนพลาสติกคล้ายๆพลาสติกนะไม่ใช่กระดาษแบบ อ่าไม่ใช่กระดาษแบบกระดาษ เอ สี่ อะไรพวกนี้นะครับ กระดาษเหนียวเหนียวพลาสติก เหนียวครับ เหนียวอยู่ ก็ติด เอาไปติดได้เลยนะครับ อ่า ติดรหัส เขียนรหัสผ่าน เขียน serial number อะไรพวกนี้ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อืม อ่า ตัวนี้ถือว่าโอเคเลย ราคาไม่แพงนะ พันกว่าบาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมค่าขนส่งจากจีนนะฮะ ก็ แสดงว่า อ่า ที่สั่งมาใช้นี่ สุ่ม สุ่ม สุ่มสั่งมาใช้เนี่ย อ่า โอเคนะครับผม ถือว่าไม่ ไม่เสียเปล่านะครับ อันนี้เสี่ยงดวงสั่งมาเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีในไทยที่ไหนเขา เอามาใช้กันนะครับ หรือว่ามีอาจจะผมอาจจะค้นหาไม่เจอก็ได้ อ่า ก็เป็นฝากไว้นะครับผม ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะ อ่า แนบลิงก์ไว้ให้กันแล้วกันนะครับ ไปสั่งเองนะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ